บุกด่านพุน้ำร้อนตัดสายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงมุดใต้ดินไปพม่าไม่ปรากฏผู้ครอบครอง กาญจนบุรีตำรวจไซเบอร์ร่วมกสทช.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตัดสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไฟเบอร์ออปติกมุดใต้ดินผ่านด่านพุน้ำร้อนล้างบางอาณาจักรคอลเซ็นเตอร์ฝั่งเมียนมา เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ผบช.สอท.ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนำโดยพันตำรวจเอกสรายุทธ จุนวัฒน์รองผบกสอทหนึ่งรรทผบกสอทสองพันตำรวจเอกขจรอบทองรองผบกสอทสองพันตำรวจเอกชัยรัตน์วรุโนระองค์ผบกสอทสองพันตำรวจเอกปกิจธนวรินทร์ผู้กำกับสามบกสอทสองรวมกับนายพงศักดิ์ทรัพยาคม ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกสทช.ภาคหนึ่งพันเอกนิวัฒน์บุญทูปผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สามกอรมน นายสุทธิชัย ลัดดางามผู้อำนวยการสำนักงานกสทช.เขต สิบสาม สุพรรณบุรีนายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์ นายอำเภอเมืองกาญจนบุรีพันตำรวจเอกสุรยุทธ์เมฆมังกรผู้กำกับสภ.เมืองกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากกลอสุรสีร้อยทหารพรานที่หนึ่งสี่ศูนย์สี่และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสังขละบุรีเจ้าหน้าที่ตม.กาญจนบุรี สนธิกำลังปฏิบัติการระเบิดสะพานโจรตามยุทธการซิมสายเสาร่วมปฏิบัติการตัดสัญญาณสายโทรคมนาคมอินเทอร์เน็ต ที่จะนำส่งสัญญาณไปประเทศเพื่อนบ้านนับบริเวณจุดตรวจทหารพรานที่หนึ่งสี่ศูนย์สี่หมู่ที่สิบสองตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้มีหน่วยงานที่เข้าร่วมการตรวจสอบได้แก่กสทช.กรมน นปพทห้า ตำรวจสสอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเจ้าหน้าที่ศุลกากรสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีเข้าร่วมในปฏิบัติการดังกล่าว โดยชุดปฏิบัติการทำการตรวจสอบการให้บริการของผู้ให้บริการโทรคมนาคมจุดผ่านด่านแดนถาวรบ้านพุน้ำร้อนตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีข้ามแดนไปยังเมืองที่กิอำเภอเมตตาจังหวัดทวายสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา โดยจากการตรวจสอบจุดตรวจช่องทางพุน้ำร้อนซึ่งเป็นกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสี่ศูนย์สี่เป็นผู้ดูแลพบการลากสายไฟเบอร์ออปติกข้ามแดนซึ่งไม่ปรากฏผู้ครอบครองจำนวนสี่เส้นดังต่อไปนี้ หนึ่ง เส้นที่หนึ่งสายไฟเบอร์ออปติกเดินสายจากประเทศไทยข้ามแดนไปยังสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาระบุตราอักษร ที ยู ซี ขนาด ค สอง เส้นที่สองสายไฟเบอร์ออปติกเดินสายจากประเทศไทยข้ามแดนไปยังสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาระบุตราอักษร ที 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 ขนาดหนึ่งค สาม เส้นที่สามสายไฟเบอร์ออปติกเดินสายจากประเทศไทยข้ามแดนไปยังสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาไม่ระบุตราอักษรขนาด ยี่สิบสี่ ค สี่ เส้นที่ สี่ สายไฟเบอร์ออปติกเดินสายจากประเทศไทย ข้ามแดนไปยังสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาไม่ระบุตราอักษรขนาด เก้าสิบหก คอ โดยสำนักงานกสทช.ได้แจ้งให้ผู้ดูแลของกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสี่ศูนย์สี่ ให้ทราบ และกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสี่ศูนย์สี่ ได้รับทราบ และยินยอมตัดสายไฟเบอร์ออปติกทั้ง สี่ เส้น ซึ่งอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบข้างต้นดังกล่าว พร้อมทั้งจะได้ดำเนินการตามกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป